สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้นะคะแอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะวันที่ 30 ก็คือวันนี้ 30 เมษายนพฤหัสขยับเข้า มีตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนะคะ นะตรงนี้ เป็นองค์เกณฑ์ส่งผลในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างเต็มที่ ถึงแม้จะเป็นดาวเดียว แต่เดี๋ยวพระอาทิตย์จะเข้ามาในวันที่ 14 พฤษภา เจ้าชะตามี 2 ใน 4 ดวง และเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ 1 คือตัวตน 2 คือเรื่องของ ดาวปุตตะหรือการลงทุนหรือการทำงานใหม่ๆในระยะเวลานี้นะคะ ต้องเรียกว่าหรือการทำงานที่เป็นแบบว่า เบื้องลึกเบื้องลับเบื้องหลัง ก็ปรากฏความสำเร็จที่ค่อนข้างสูงส่งเดี๋ยวเรามาไล่ดาวก่อนเพราะว่าข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือ ดาวพฤหัสที่ย้ายนั้นเป็นองค์เกณฑ์ส่งผลในเรื่องของการงานที่เจริญเติบโตและมั่นคง มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานค่อนข้างสูง นะคะในทิศทางของการทำงานค่อนข้างดี เราเริ่มที่วันที่ 7 พฤษภาคมพระพุธยกเข้าสู่ภพเรือนสู่พระพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะและพุธเป็นเจ้าเรือนกดุมภะทั้งสองดวงนี้เข้าสู่ภพเรือนสู่พระแต่ในลักษณะของความเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นต้องทายระวัง ทายให้เจ้าตาตั้งรับนะคะ ลักษณะของดาวแบบนี้นะคะต้องระวังอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เจ้าชะตาเนี่ย ถ้าทำในลักษณะที่ตรงไปตรงมาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ถ้าทำในลักษณะติดสินบนหรือใต้โต๊ะจะมีปัญหาจากการใช้เส้นใช้สาย ลาภะสู่พระในลักษณะคู่ศัตรูคือมันมีคนพร้อมที่จะแฉ มีคนพร้อมที่จะทำให้เจ้าชะตามีปัญหา นะคะและบางเรื่องที่มันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเงิน ระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเงินที่มันเข้าในลักษณะที่เป็นลัทธินอกศาสนาหรือใช้ศาสนาบังหน้าอันนี้ต้องระวังระวังเงินที่เข้าแบบไม่มีที่มาที่ไปไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมมันไหลเข้ามาเยอะในช่วงนี้ นะคะตัวเจ้าชะตาในระยะเวลานี้ระมัดระวังการวาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเอาเงินไปลงทุนคริปโตเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินต่างๆเงินไปลงทุนที่เราก็รู้ว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือการเงินที่แบบว่ามันไปตกคนข้างหลังอะนะคะคือเหยียบหัวคนข้างหลังขึ้นน่ะ นึกออกไหมมันก็เป็นเหมือนกับแชร์ลูกโซ่นั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้มันเรียกว่าอะไร แอดจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการลงทุนแบบตกปลา คนโลภก็กระโดดเข้าไป เจ้าตาต้องระมัดระวังรวมถึงช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ ของการที่จะถูกคนแบบว่าพยายามมาชวนให้ไปลงทุนทำนู่นทำนี่แล้วปรากฏว่า มันมีปัญหาในภายหลังได้ในตอนแรกแต่มีปัญหาในภายหลังนะคะ พวกงานขายตรงอะไรก็เหมือนกัน งานที่แบบว่าต้องเอาของมากองรวมไว้อะเพื่อที่จะได้เป็นอะไร เพื่อที่จะได้ เป็นเครือข่ายธุรกิจเครือข่าย นะคะ นี่มันเป็นดาวพุธดวงเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดาวดวงอื่นก่อนในเมื่อพุธเนี่ยเตือนมาให้ระวังเรื่องนี้รวมถึงระวังเรื่องการพูดการเจรจากับผู้ใหญ่อย่าไปขัดแย้ง นะคะ หรือช่วงระยะเวลานี้อาจจะเสียเงินกับผู้ใหญ่ที่แบบคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ หรือ คนในครอบครัว ที่เป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่เป็นผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาในช่วงเนี้ยมีจังหวะหรือระยะเวลาที่แบบเขามา ยืมเงินเราอะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ได้คืนจะต้องพิจารณาเป็นบางเรื่องว่าช่วยได้เท่าไหร่ประมาณไหน หรือบางคนก็เข้ามาในลักษณะชวนไปแบบลงทุนนั่นนี่นะคะยืมเงินแบบให้ดอกปรากฏว่าดอกก็ไม่ได้ต้นก็ไม่ได้ต้องระวัง อันนี้เป็นระวังหนึ่งเรื่องนะคะอย่าไปคิดว่าแบบต้องระวังทั้งเดือนเรื่องระวังหนึ่งเรื่องเรื่องอื่นๆมันเข้ามาพร้อมๆกัน วันที่14พฤษภาคมพระอาทิตย์เข้าแอดบอกแล้วว่ามันเป็นดาวองค์เกณฑ์พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนตน เข้าสู่ภพเรือนกัมมะตอนก่อนหน้านี้พระอาทิตย์เข้าอยู่ตรงนี้ก็บอกว่าพระอาทิตย์เป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดาวตนุรักษ์ของเจ้าตาเนี่ย จะเป็นดาวที่คุ้มครองดวงชะตาเจ้าตาค่อนข้างมาก เจ้าตาไม่ค่อยย่อท้อต่อสิ่งใดแล้วก็ไม่ค่อยแพ้ต่อสิ่งใดในระยะเวลานี้พระอาทิตย์เป็นมหาอุดก่อนตั้งแต่ต้นเดือนยาวจนลงมาจนถึงวันที่14พฤษภาคมออกมาเป็นอุจจาภิมุขและออกมาเป็นคู่สมพลในเรือนกัมมะ ช่วงระยะเวลานี้ทำงานเยอะ ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะเป็นคนประเภทที่ว่าเข้มงวดอยู่กับเรื่องงาน เอาการเอางานวุ่นอยู่กับงานมีธุรกิจและมีใจจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินบางคนทำมาหากินแล้วลืมอะไรลืมครอบครัวลืมคนรัก นะคะลืมภรรยาลืมสามีตัวเองขยันมาก มีความรู้ความเข้าใจมีความเก่งมีความสามารถในการจัดการทำงานมีความรับผิดชอบในเรื่องงานและประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และบางทีช่วงระยะเวลานี้เปิดกิจการขยายกิจการแต่ต้องระมัดระวังว่าการทำงานในระยะเวลานี้ มันจะเหมือนการปิดทองหลังพระในบางรูปแบบนะคะเพราะมันไปคู่กับมฤตยู แต่บอกเลยว่ามันจะเป็นเกณฑ์ที่ว่า ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้ คือไม่ต้องใฝ่หางานใหม่ ทำงานเดิมๆ ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ ก็เกิดความเจริญก้าวหน้ามั่นคงประสบความสำเร็จมีคนชื่นชมแล้ว แต่บางคนที่เราอยากให้ชื่นชม เขาก็มีเกณฑ์ไม่สนใจไม่เห็นใจเราเหมือนกัน เพราะดาวคู่ศัตรูมันอยู่ในเรือนผู้ใหญ่ เขาก็อาจจะแบบว่าเขาไม่อยากสนับสนุนเราแต่ดวงเราดีไง ผู้ใหญ่ใกล้อาจจะมองไม่เห็นแต่ผู้ใหญ่ไกลมองเห็น ระยะเวลานี้วิชาชีพเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวเรื่องราวเฉพาะตัวและงานที่เจ้าตาทำเป็นประจำจะผลักดันให้เจ้าตาเกิดความมั่นคงและเกิดความร่ำรวยได้ ร่ำรวยขนาดไหนแล้วแต่ดาวพื้นดวงเกิดบุพกรรมที่แบกเป้มา การประกอบกรรมใหม่ที่คุณประคับประคองมาคุณอยู่ในทิศทางที่ดีขนาดไหน ต้องบอกเลยระยะเวลานี้เนี่ยคุณพกความเก่งคุณพกความฉลาดคุณพก พรสวรรค์ประจำตัวมาได้มากแค่ไหนแค่ไหนคุณได้มากเท่านั้น เจ้าชะตาต้องระมัดระวังอีกนิดนึงคือมันกุมกับมฤตยูแสดงว่ามีความผันผวนในใจ ต้องระมัดระวังการทำงานที่ตึงเกินไปเครียดเกินไปเอาจริงเอาจังเกินไปแล้วบริวารเนี่ยมันตามไม่ทันลูกน้องเนี่ยมันไม่เข้าใจก็ต้องระมัดระวังว่าบริวารอาจจะทำให้เดือดร้อนบริวารอาจจะเป็นคนที่ทำให้มีปัญหาในงานเจ้าชะตาเลยต้องไปคุมเข้มในทุกอย่างเป็นไงฮะ เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเพราะอย่าลืมว่าพฤหัสคือเจ้าเรือนมรณะในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นพระศุกร์เข้า เอาละ แอดถึงบอกไงว่า การงานในช่วงระยะเวลานี้มันไม่ใช่การงานธรรมดาของชาวลัคนาราศีสิงห์ละ มันเป็นการงานที่ขึ้นอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าพุ่งสูงสุด ดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีถ้าเป็นลูกจ้างช่วงระยะเวลานี้ก็สอบเป็นข้าราชการได้มีตำแหน่งแห่งที่ที่มันเกิดความมั่นคงการงานหนักแน่นเป็นคนที่ สิงห์อย่าเรียกว่ามีคนตกงานถ้ามีคนตกงานคุณดูลัคนากับราศีนะคุณเอียงไปทางราศีไหมสมมุติคุณเป็นลัคนาสิงห์คุณเป็นราศีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณต้องดูดาวพื้นดวงเกิดคือเอาจริงๆอ่ะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามลักษณะของดาวเกษตรเนี่ยส่งผลรุนแรงในเรื่องของความมั่นคงและหนักแน่น ต้องมีงานละ ระยะเวลาเนี้ย แล้วงานเป็นงานเงินเป็นเงินใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์อย่างเต็มที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีคุณคิดดูนี่ก็คือการงาน นี่ก็คือการงานที่จะส่งผลในเรื่องของความมั่นคงนี่ก็คือการงานในเรื่องของการงานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆการขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานใหม่ๆนี่ก็คือตัวคุณที่จะต้องไปพบเจอกับงานต่างๆและตรงนี้เป็นคู่สมพลตรงนี้เป็นคู่สมพลตรงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่ ตรงนี้เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ มันจะไปไหนเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองมันก็ขยับตามงาน พระฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เป็นองค์เกณฑ์ที่ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จมานักต่อนักต่อให้ผู้ใหญ่ใกล้ไม่สนใจ ตัวเจ้าชะตาบางคนระยะเวลานี้นะ 5 6 6 1 มฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะนะ เป็นผู้ไม่ไขว่คว้าในงาน ที่เป็นอะไรที่มันไม่มีอิสระด้วยซ้ำ หลายคนประกอบอาชีพที่ เป็นของตัวเอง ธุรกิจที่เป็นของตัวเอง การทำงานที่เป็นอิสระ ไม่ชอบขึ้นอยู่กับใคร ไม่ชอบมีผู้บังคับบัญชา และถามว่าไปรอดไหม ถ้าเป็นช่วงระยะเวลานี้รอด 100% ถ้าใครมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด พระฤหัสเป็นกาลี หรือพระศุกร์หรือพระอาทิตย์เป็นกาลี เจ้าชะตาอาจจะต้องกังวลนิดหนึ่ง นะคะ ว่าช่วงระยะเวลานี้อย่าทำอะไรที่มันผิดพลาด อย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วดาวตรงนี้มันกระหน่ำใส่ ให้เจ้าชะตาพลาดได้ อะไรก็ตามที่หมกเม็ดมา แล้วไปทำซ้ำทำเสริมทำ แอบทำซ่อนทำ นะคะ มีลักษณะของการแบบ ทรยศคดโกงหน่วยงาน ทรยศคดโกงเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำอะไรไม่ตรงไปตรงมากับหน้าที่ของตัวเอง รับใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยว่าพฤหัสจะดัดนิสัยเลยในช่วงระยะเวลานี้เข้าสู่ภพเรือนกรรมะก็คือกรรม การกระทำเดิมของตัวเอง ส่งผลให้เจ้าชะตาต้องทุกข์ร้อน เพราะอย่าลืมพฤหัสเป็นเรื่องของมรณะด้วยเช่นกัน เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ตรงไปตรงมาระยะเวลานี้ตกงานนะ ทั้งๆที่แอดการันตีว่ามันควรจะมีคนที่ ไม่ว่างงานเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดคุณปฏิบัติมาอะไรทำมาไม่ดีอะไรเงี้ย ทำงานไม่เต็มที่ไม่เต็มใจทำงานแบบรอให้ 16:30 แล้วก็กลับบ้าน ไม่มีความทุ่มเทกับงานแต่ต้องการเงินเท่ากับคนอื่นเขา สุดท้ายในช่วงระยะเวลานี้ทุกอย่างที่ประกอบมามันจะรวมกันเป็นก้อนแล้วก็ กรรมไล่ล่า กรรมจะไล่ล่าใครบ้างอะ จะอด จะพยายามไม่ทำอะไรตรงนี้กับใครบ้างอะ ก็ต้องคนที่มีพฤหัส ในพื้นดวงเกิดเป็นประเป็นนิด ตกอยู่ในทุสภานะภพวินาศมรณะอริ คนพวกนี้ต้องเป็นคนที่มีความระวังสูง ถ้าพฤหัสของคุณเป็นกาลีต้องระมัดระวังในด้านร้ายของพฤหัสสูง นะคะ แต่บอกเลยว่าลักษณะแบบนี้ พอพระพุธขยับเข้า ทีนี้แล้วเจ้าพระคุณเอ๋ย ชีวิตไม่คิดเรื่องอื่นละ เจ้าชะตาต่อให้พระเสาร์เล็งลัคนา เป็นพินทุบาท ไม่คิดเรื่องคู่เลย คิดเรื่องงาน คุณดูสิ งานมันเยอะ ถามว่าถ้าคู่ครองงอนตอนนี้ เรื่องไม่มีเวลา แล้วมาถามแอดทำไงดีโอ้โหแบ่งก็ยากนะคะ ในเรือนปัตตานีหรือคู่ครองมีดาวแค่2ดวงแถมยังเป็นดาวปวนแปรคู่ครองคนรักต้องการการ สนใจเอาใจใส่สูงดาวหน้าที่การงานการงานสนใจเอาใจใส่สูงและใจเจ้าชะตาอยู่ที่ การงาน อยู่ที่คู่ครองคนรักน้อยมากเนี่ยเต็ง120องศาไปอย่างช้าๆแต่จะบอกนะว่าคนเราต้อง balance นะ balance ชีวิต ดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งองค์เกณฑ์พระอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งองค์เกณฑ์ส่งผลดีให้กับคุณแน่นอนและ ตั้งอกตั้งใจทำแต่ต้อง balance ชีวิตครอบครัวของตัวเองด้วย เป็นพินทุบาทบางทีการงานอาจจะเป็นพวกยังไงคะเป็นพินทุบาทก็คืออะไรอยู่ในเรือนปัตตานีอ่ะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการพูดคุยกันนะคำสองคำแล้วก็ไม่รู้เรื่อง อะไรอยู่ในเรือนปัตตานีก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีปัญหา กับคู่ครองคนรักยุ่งยากมีปากมีเสียงนะคะขัดใจกันอยู่ตลอดเวลาคุยกันไม่รู้เรื่องอะ แต่บางเรื่องก็อาจจะต้องมอบให้เขาไปทำเพื่อที่จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่กระทบกระทั่งกันถ้าเจ้าตาทำงานมากเลยช่วงระยะเวลานี้ซ่อมบ้าน หรือต่อเติมบ้านยกให้เขาดูแลไปเลย แล้วอย่าไปตำหนิติเขา มันมีเกณฑ์ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นมีความขัดแย้งแยกกันอยู่ได้ในช่วงระยะเวลานี้เป็นครั้งคราวก็แยกกันอยู่เนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีที่สุดหรืออยู่กันชั้นบนชั้นล่างคุยกันก่อนว่ารักกันนะในช่วงระยะเวลานั้นแต่ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย แอดมินห้องนี้บอกว่าเราควรจะแยกกันบ้างคุยกันน้อยลงบ้างแต่เราปรึกษาหารือกันนะแล้วก็แบบเป็นแค่เป็นการเป็นงานนะในช่วงนี้ เดี๋ยวพระเสาร์ก็ย้ายแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าพระเสาร์ย้ายราหูมานะคะ แต่ราหูมามันดีหน่อยราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนี้ไงคะ อย่างน้อยเขาก็เป็นเกษตร นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงในช่วงของเดือนพฤษภาคมสรุปแล้วนะ ตัวตนในช่วงระยะเวลานี้ก็คือมหาอุดที่สุดของความสำเร็จอะ เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ในเรือนสู่พระย่อมประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่อยากรู้อยากทำอยากเรียนอยาก จะจัดการ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนมา ยาวมาจนเลยยาวมาจนกระทั่งถึง14พฤษภาคมพระอาทิตย์ย้ายก็ยังคง มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองและเฉลียวฉลาด ระยะเวลานี้ในเดือนพฤษภาคมถ้ามีเกณฑ์จะเดินทางไปเลยต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนจะไปศึกษาชั้นสูงหรือจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายมันมีความเจริญเติบโต บางคนบอกว่าพระอาทิตย์อยู่ในสู่พระผมอยากบวชแอดอนุโมทนา เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาใจบุญใจกุศลธรรมะธรรมโม ความฝันแม่นด้วยนะ มาบอกกันด้วยนะคะพอเข้าสู่ภพเรือนกรรมะการงานของเจ้าชะตาโดดเด่น เราขยับมาในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้เจ้าชะตาทำงานอะไรก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรขึ้นมาแม้จะเป็นงานเดิมๆปรากฏว่า มีคนเห็นดีเห็นงามแฮะ มีคนพร้อมที่จะสนับสนุน มีคนรู้ว่าเจ้าตาเก่งและ มีคนบอกว่าเฮ้ยเจ้าตาเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้ทำอะไรก็เข้าล็อกเข้ามุม เจ้าตาเป็นคนมีความรู้ความสามารถผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงนี้ มันเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าถ้าจะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็น TikToker หรือจะเป็นอะไรมีคนตามเยอะแยะ นะคะ คือมีคนตามมีคนสนใจมีคนรักใคร่มีคนชื่นชม และถามว่าพลิกจนเกิดความร่ำรวยไหมมันต้องพลิกแน่นะคะ เพราะว่าการงานเนี่ยดาว 5 6 เข้ามาเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ ดาว 6 4 เข้ามาเป็นคู่รื่นไหลคู่ธาตุน้ำนะคะ ตัวเจ้าตามีความขยันขันแข็ง มีจิตใจที่หมกมุ่นวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงานต้องการการทำมาหากิน มีวิริยะอุตสาหะกับดาว 16 ดาวองค์เกณฑ์เนี่ยกุมคู่กับดาวใดแอดบอกเลยว่าส่งผลความสำเร็จสมดุล จะพูดจะเจรจา จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสวยของงามของอาหาร จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขยายแฟรนไชส์อะไรต่างๆ แอดบอกเลยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในระยะเวลาที่พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือน กัมมะตั้งแต่ 14 พฤษภายาวๆมา ไม่มีตรงไหนที่ไม่ดีเลยนะคะ การงานเกิดความมั่นคงเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ซึ่งแอดบอกเลยว่าสูงสุดต่อให้เมื่อก่อนปิดทองหลังพระไม่มีคนเห็นระยะเวลานี้ตัวเองมีอำนาจบารมีที่จะดึงให้คนมาเห็นในสิ่งที่ตัวเองทำ ลัคนาราศีสิงห์เหนื่อยมาเยอะนะคะ ช่วงนี้ ก็จึงเป็นช่วงที่ถึงจะต้องดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยทำอะไรเยอะกว่าเดิมไปอีก แต่สถานะของความมั่นคง ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยมันมา ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยย้ำอีกทีนะคะ การเงินขยับตามการงาน การเงินจะดีขึ้นมากๆ คือก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ 24 อาจจะเป็นเรื่องของการใช้จ่าย นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงิน อาจจะเป็นเรื่องของการต้องใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาในหน้างาน แก้ปัญหางาน หรือช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักก็มีเรื่องเงินมีปัญหามีความวุ่นวายอยู่ หลังวันที่ 24 เป็นต้นไป บอกเลยว่าเงินทองประสบความสำเร็จหรือได้เงินคืนหรือได้เงินบำเหน็จหรือได้เงินบำนาญหรือได้เงินก้อนเงินหุ้นส่วนเงินปันผลเงินก้อนใหญ่อะจากอะไรสักอย่าง ดาวพุธเข้าไปคุณกุมคู่กับดาวองค์เกณฑ์ พุธเป็นลาภะและพุธเป็นกระดุมพระ ถามว่ามีเกณฑ์โชคลาภความสำเร็จแบบถูกหวยรวยเบอร์ไหม เอาจริงๆอ่ะในดวงคุณก็บอกว่าต้องทำงานถึงจะประสบความสำเร็จแต่ด้วยดาวปุตตะหรือดาวแห่งการเสี่ยงโชคมันกุมคู่กับดาวการเงินมันกุมคู่กับดาวโชคลาภมันกุมคู่กับการลงทุนมันกุมคู่กับดาวตัวเอง มันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยแต่ว่าขำๆนะ ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์บอกเลยมันเป็นพินทุบาทแต่มันไม่มีเวลาสนใจ แต่อาจจะบอกให้ ทุกอย่างให้ balance ชีวิตให้มัน เท่าเทียมนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะต้องมานั่งจับเข่าคุยกันบ้าง ตัวเจ้าชะตาในระยะเวลาเนี้ย ถ้าถามว่าคนโสดอะ ทำแต่งานพบเจอคนไหมพบเจอ คุยบ้างไหมมีประปราย คุยได้บ้างแต่จะถูกใจไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะระยะเวลานี้มันเหมือน make money มันเหมือนแบบ ไม่ต้องการที่จะยุ่งอะไรกับใครจะหาเงินอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียวเพราะมันไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจทำอะไรมันทำธุรกิจอย่างเดียว มันทำการงานอย่างเดียว ตัวเจ้าชะตาเนี่ยบางทีนะคะช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเหมือนเป็น brand ambassador ของหน่วยงานเป็นหน้าเป็นตาของหน่วยงานเป็นตัวแทนเป็นตัวตนเป็นอะไรคือ บางงานมันปฏิเสธไม่ได้ สถานการณ์มันสร้างวีรบุรุษและสตรีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผลักดันให้เจ้าชะตาเด่นขึ้นมา จากที่ทำดีไม่มีคนเห็นระยะเวลานี้กลายเป็นผู้มีเกียรติมีอำนาจวาสนาใครก็เห็นหัวเหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยสุดๆประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จสุดๆเอาเป็นว่ามากกว่าปีที่แล้ว ลัคนาราศีสิงห์แอดบอกเลยนะ คุณจะเหนื่อยแต่คุณก็จะรื่นรมคุณมีดาวธาตุน้ำอยู่ในเรือนกัมมะ คุณจะเหนื่อยแต่คุณก็สมใจคุณมีดาวคู่โชคคู่ทรัพย์อยู่ในเรือนการงานคุณเหนื่อยแต่คุณยังมีพลังต่อคุณมีดาวอุจจาภิมุขอยู่ในเรือนนี้ แล้วแน่นอนคุณมีมิตรที่ค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือใครต่างๆที่มองเห็น ดังนั้นถามว่าความรักจะมาไหม มาแต่จะเห็นไหมอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนโสดอะบางทีช่วงนี้เป็นไงคะแต่งกับงาน ถ้าจะมีใครสักคนก็อยู่ในวงงานนั่นแหละค่ะแต่มีเวลาดูแลกันหรือเปล่าก่อน นะคะ สุขภาพล่ะ สุขภาพต้องคุยกันยาว อักเสบน้ำในหูไม่เท่ากันโรคเกี่ยวกับหู น้ำเลือดน้ำหนอง สิวแผลคือมันมีตัวมันอักเสบอะนะคะ เรื่องของบวมน้ำ เรื่องของอุบัติเหตุความใจร้อน เรื่องของการ เหมือนกับหยิบจับมีดล้างมีดอะไรในครัวอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะบอกให้ว่า เครียดสูง ความเครียดมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากทั้งเรื่องของคู่ครองคนรักทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของใครต่างๆที่อาจจะมีเรื่องของคุณพ่อ นะคะญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเจ้าชะตาเครียด นะช่วงระยะเวลานี้ระวังมีชู้ทางไกล คิกคักคิกคักแชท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 อย่างเงี้ย ขนาดว่ามีการงานนะคนมีคู่หรือคนมีอะไร มีชู้ทางไกลในลักษณะของออนไลน์อ่ะ แล้วก็มาบอกแอดว่าก็มันยังไม่ได้ผิดกายผิดใจอะไรแอดคุยเฉยๆไม่มีไฟอะไรตัดได้เร็วที่สุดเท่าไฟต้นลมห้ามมาเกี่ยงอะไรทั้งนั้นหยุด แล้วก็ไปทำงานไป การงานจะส่งเสริมให้ลัคนาราศีสิงห์ประสบความสำเร็จไปทำงานแอดไล่ไปทำงาน นะคะตั้งอกตั้งใจนะเก็บกวาดโชคลาภความสำเร็จในเดือนนี้ไปให้หมดนะคะไม่ต้องทิ้งไว้ในคลิปนะคะ แอดเป็นกำลังใจให้มากๆลัคนาราศีสิงห์ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ช่างแก้ไขและข้ามผ่านมันไปรับโชคดีจากดาวองค์เกณฑ์ทั้งคู่ อย่างเต็มที่เต็มใจไม่ต้องแบ่งให้ใครเลยสิงห์เอาไปให้หมดนะคะขอบพระคุณสำหรับการ support กันสมัครสมาชิกช่อง แชร์แล้วก็ส่ง Super Thanks ขอบคุณมากๆแชร์นี่สำคัญมากๆเลยแอดขอร้องให้ช่วยแชร์ถ้าเกิดมันเกิดประโยชน์กับเจ้าชะตาถ้ามันเกิดกำลังใจแชร์ไปเป็นกำลังใจให้คนอื่นและเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ